สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับ แซ่บคือเก่าแฟนเพจครับ มื้อนี้มากินปลาหมึกย่างครับ ปลาหมึกย่างแซ่บๆ ครับ ตัวใหญ่ๆ เลยครับ มาเด้อครับ กินนำกันครับ แซ่บๆ ครับ นี่ครับ ตัวใหญ่เลยครับเนี่ย อิ่มแล้วเนาะครับ บัดนี้ครับ สวัสดีครับ